สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่วรรณอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่วรรณ จะมารีวิวตัวเขียนคิ้วตัวนี้นะคะ ให้ดูกันนะคะ จะเป็นตัวเขียนคิ้วของ U Star นะคะ มีวางขายอยู่ใน 7-Eleven นะคะ เป็นพาเลตที่เป็นโทนสีน้ำตาล 3 สี แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง สำหรับพาเลตนี้นะคะก็จะเป็นคิ้วฝุ่นของ U Star นะคะ เป็นรุ่น 3 in 1 Brow Contour Pro นะคะ Zignature ซึ่งเขาเคลมไว้ที่ผลิตภัณฑ์ว่าสามารถเขียนคิ้วเป๊ะ ดั้งพุ่งและหน้าเรียวได้มีมิติยิ่งขึ้นนะคะ และมีส่วนผสมของ Sunflower Oil ค่ะ พอแกะออกมาจากแพ็กเกจของกระดาษนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมี แผ่นพลาสติกนะคะ หุ้มผลิตภัณฑ์ไว้ชั้นหนึ่งนะคะ ตัวตลับก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะกำลังดีเลยค่ะ ตลับหนึ่งจะมีอยู่ 3 โทนสีนะคะ ไล่ระดับจากอ่อนไปเข้มนะคะ ภายในตลับก็จะมีแปรงพลาสติกนะคะ อันเล็กแถมมาด้วยค่ะ 1 แปรงนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณจะลองใช้แปรงอันนี้ในการเขียนคิ้วดูนะคะ ว่าใช้งานได้จริงไหมนะคะ ในส่วนของปริมาณผลิตภัณฑ์นั้น ตลับหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่3คูณ 1.5 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสวอชสีของผลิตภัณฑ์กันนะคะ เริ่มตั้งแต่สีแรกนะคะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลที่ออกโทนเหลืองๆนิดนึงนะคะ พี่ลองกดอีกทีนะคะ สีมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะ ครั้งหนึ่ง คราวนี้มาดูสีช่องที่2นะคะ สีนี้ก็จะเป็นออกสี น้ำตาลอมม่วงๆหน่อย ใกล้เคียงกับสีโทปนะคะ น้ำตาลโทป มาดูสีสุดท้ายนะคะ สีที่เข้มที่สุดในพาเลตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนออกสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลออกติด เทาๆหน่อยนึงนะคะ สำหรับคิ้วฝุ่นอันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าจะเป็นเนื้อแมตต์นะคะ สีจะเกลี่ยง่าย สีชัดติดผิวเราได้ดีค่ะ ในส่วนของราคาของพาเลตนี้นะคะ จะติดอยู่ที่ด้านหลังกล่องราคา 260 บาทนะคะ แต่ราคาที่ซื้อจริงในเซเว่นเนี่ย เขาจะขายกันอยู่ที่ 129 บาทนะคะ คราวนี้เดี๋ยวพี่วรรณจะมาลองเขียนคิ้วให้ดูด้วยพาเลตนี้นะคะ เริ่มต้นจากสีแรกนะคะ สีเข้มนะคะ โดยการใช้แปรงที่เขาแถมมาให้นะคะ ในการเขียนดูค่ะ ว่าเขียนออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้สีเข้มนะคะ สีแรกในการวาดโครงคิ้วนะคะ โดยเริ่มที่ใต้ท้องคิ้วนะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้สีที่2นะคะ อ่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ ในการเบลนช่วงกลางคิ้วนะคะ ค่อยๆไล่แล้วก็เกลี่ยมาตรงช่วงหัวคิ้วนะคะ ปัดส่วนที่เหลือนะคะ ไม่แตะผลิตภัณฑ์เพิ่มแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ในการช่วย ในการเบลนสีหัวคิ้วให้อ่อนลงนะคะ ค่อยๆเกลี่ยเบาๆมือนะคะ แล้วก็มาวาดอีกข้างหนึ่งค่ะ สำหรับแปรงที่เขาแถมมาอันนี้นะคะ เท่าที่พี่วรรณได้ลองใช้ดูแล้วนะคะ เส้นแปรงก็แข็งประมาณนึง แต่ก็ไม่แข็งมากเท่าที่เคยเจอนะคะ พี่เคยเจอแบบที่เขาแถมมาแบบที่มันเป็นแปรงพลาสติกแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะแข็งและก็หนากว่านี้มากค่ะ อันนี้มันจะมีความอ่อนตัวกว่านิดนึงนะคะ เขียนเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นที่ได้ก็จะไม่ค่อยคมมากนะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้เส้นคมก็คงต้องใช้แปรงที่มันเป็นปลาย บางๆกว่านี้นะคะ ในการช่วย เดี๋ยวพี่วรรณจะลองเขียนดูนะคะ แปรงแบบนี้นะคะ แตะไปที่สีเข้มสุดนะคะ โดยใช้แปรงนะคะ เสร็จแล้วใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ใช้แปรงหัวแบนแบบนี้นะคะ ในการทำความสะอาดใต้ท้องคิ้วให้เส้นมันดูคมแล้วก็สะอาดขึ้นนะคะ คราวนี้พี่วรรณก็จะลองใช้สีที่2สีนี้นะคะ ในการมาไล่ดั้งดูนะคะ เพราะว่าเขาเขียนเคลมไว้เหมือนกันว่าสามารถเอามาไล่ดั้งได้ เขียนไล่ผมได้ แล้วก็ contour กรอบหน้าได้ค่ะ พี่วรรณจะลองใช้สีกลางนี้นะคะ ในการไล่ดั้งดูก่อนนะคะ เท่าที่ลองใช้ดูแล้วนะคะ รู้สึกว่าสีก็ค่อนข้างชัดและสวยนะคะ ถ้าเกิดเราจะเอามาใช้ในการไล้ดั้งเนี่ย ก็ต้องพยายามเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเม็ดสีเนี่ยมันค่อนข้างชัดพอสมควร คราวนี้พี่วรรณจะลองใช้2สีนี้ผสมกันนะคะ ในการทำ contour กรอบหน้าดูนะคะ ว่าสีออกมายังไงนะคะ ก็ใช้แปรงเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าสีมันแตะนิดนึงมันก็เข้มมากเลยค่ะ ก็ต้องใช้ความเบามือเหมือนกันในการปัดดูนะคะ ปัดแล้วสี contour ก็ได้อยู่นะคะ คราวนี้พี่จะมาลองเขียนลายผมดูนะคะ เพราะเขาบอกว่าสีเข้มเนี่ยสามารถเอามาเขียนลายผมได้นะคะ สำหรับคนที่ผมบางผมน้อยนะคะ แต่จากที่พี่วรรณลองแตะดูนะคะ พี่ว่าความเข้มของสีของเขาเนี่ยสีเข้มสุด แต่มันก็ยังไม่ค่อยเข้มพอที่จะมาเขียนเป็นลายผมหลอกได้นะคะ มันน่าจะมีออกติดดำเทามากกว่านี้หน่อยนึงนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีผมดำเท่าของพี่วรรณเนี่ย ถ้าเอามาเกลี่ยแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นโดดออกมาเป็นสีน้ำตาลชัดออกมาเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยกลืนเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่ไปโกรกผมหรือทำสีผมมาก็น่าจะได้อยู่นะคะ คราวนี้พี่วรรณก็จะลองเอามาทาที่ตาดูบ้างนะคะ โดยใช้สีอ่อนสีนี้นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลออกเหลืองหน่อยนะคะ มาลองคัดเบ้าตานะคะ คัดขึ้นไปตรงเหนือชั้นพับตาเลยค่ะ สีนี้ก็รู้สึกว่า พิกเมนต์สีเนี่ยจะไม่ค่อยแน่นเท่ากับสีเข้มนะคะ เวลาเราปัดเนี่ยก็ต้องค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ สีถึงจะติดดีเสร็จแล้วเปลี่ยนแปรงเล็กลงนะคะ แล้วลองใช้สีที่2ดูนะคะ เข้มขึ้นมาจากสีแรกนะคะ ในการคัดขึ้นไปเหนือชั้นพับตานิดนึงนะคะ เล็กกว่าสีชั้นแรกนะคะ คราวนี้ลองใช้สีเข้มที่สุดนะคะ ลองสีเข้มสุดมาเขียนเป็นเส้นไลเนอร์ตาล่างดูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองในส่วนของคำเคลมที่ว่าติดทนทั้งวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณจะลองฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ ลงไปที่พี่วรรณสวอชสีตะกี้นะคะ ดูแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ มากดซับซับดูนะคะ ว่าจะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยติดกระดาษทิชชู่ออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์เนี่ยติดออกมาบ้างนะคะ แต่ก็จะไม่ถึงกับหลุดออกไปหมดเลยนะคะ ก็ยังมีเม็ดสีติดอยู่ที่ผิวหนังนะคะ คราวนี้เดี๋ยวพี่วรรณจะลองมาใช้กระดาษทิชชู่ถูแรงๆเลยนะคะ ดูว่าจะสามารถลบหรือว่าเช็ดผลิตภัณฑ์นี้ออกได้มากแค่ไหนนะคะ นี่ใช้แรงกดเลยนะคะ ในการถูถูถูนะคะ จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ออกนะคะ แต่ก็ติดทนใช้ได้เลยนะคะ คราวนี้เรามาสรุปโดยรวมกันนะคะ เท่าที่ได้ลองใช้ดูแล้วนะคะ พี่วรรณว่า เม็ดสีของเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยใช้ได้นะคะ ใช้ได้จริงเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ สีเข้มที่สุดของเขาเนี่ยอยากให้มันมีเม็ดสีที่เข้มดำกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ เพราะเมื่อเราลองเอาไประบายตรงไรผมแล้วเนี่ย สีมันก็ยังโดดจากขอบไรผมอยู่หน่อยนึงนะคะ ยังไม่ค่อยกลืนเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วพี่ว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มกับราคาที่เขาขายอยู่ 129 บาทแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่วรรณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน หากชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่วรรณด้วยนะคะ ใครอยากดูคลิปรีวิวสินค้าในเซเว่นตัวไหนอีกเพิ่มเติมนะคะ ก็เม้นต์มาบอกพี่วรรณได้นะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ